NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะท่องเที่ยวภายในประเทศฟินแลนด์ เราจะขับรถไปที่เมืองวิหตินะคะ อันดับแรกเราต้องแวะไปที่โชว์รูมขายรถ มอเตอร์โฮมก่อนนะคะเพื่อที่จะแวะซื้ออะไหล่บางอย่างนะคะ และนิวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินชมบริเวณโดยรอบของโชว์รูมแห่งนี้นะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เพื่อนนะเราก็มาแวะที่บริเวณที่เขาขายรถแคมปิ้งนะคะ บ้านติดล้อนะคะ พอดีว่าคุณสามีเขามีธุระนะคะ เข้าไปถามคำถามบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ นิวก็เลยมีเวลามาเดินนะคะ พาเพื่อนๆเนี่ยดูบริเวณโดยรอบนะคะ เพื่อนนี่ก็คือเป็นทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองนะเพื่อนๆนะ เป็น ในแนวของรถ พ่วงติดล้อนะคะ ตลอดทั้งแนวเลย คือที่นี่เป็นศูนย์ขายรถ บ้านที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศฟินแลนด์นะคะ จะให้ดูนะคะ นิวเคยมีคันแรกของนิวจะเป็นรุ่นพวกนี้นะคะ เป็นรถเหมือนกับว่ารถตู้อ่ะ แต่พอดีเราใช้ไปแล้วเนี่ย รถมันมีขนาด เล็กนะคะ เนื่องจากคุณสามีมี ความสูง เราก็เลยจะเป็นต้องเปลี่ยนเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา จนเรามาได้คันที่3คันที่เราขับทุกวันนี้นะเพื่อนๆนะ คือต้องหาประสบการณ์ก่อนว่าเราชื่นชอบการท่องเที่ยวโดยรถบ้านไหม เราก็เริ่มจากการที่เราซื้อคันเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยขยับขยายมานะคะ จนเรารู้ว่าเราเนี่ยชอบการท่องเที่ยวโดยรถบ้านเนี่ย เราก็มาเปลี่ยนเป็นคันใหญ่ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ หลายรูปแบบให้เลือกให้ชมนะคะ แต่ว่านิวไม่เปิดเข้าไปข้างในรถนะ เพราะว่าเราแค่มาเดิน ทำธุระ เราไม่ได้มาซื้อรถนะเพื่อนๆนะ แต่เราก็มาให้ดู อย่างเบนซ์คันนี้นะคะ ราคาที่ 70,000 ราคาที่ 87,900 เอโรนะคะ ก็ต้องไปคูณกับ 38 นะคะ เป็นราคาเท่าไหร่ ซึ่งพวกนี้เป็นมือสองนะคะ เป็นรถที่ใช้แล้วนะคะ แต่ว่ามีคุณภาพดี คือเนื่องจากว่าทุกวันนี้สินค้าราคามันราคาสูงขึ้นเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถมอเตอร์โฮมเนี่ยก็ราคาแพงขึ้นเยอะเลย อย่างรถที่นิวใช้อยู่เนี่ย ราคายังไม่ตกนะคะ คุณสามีเขาได้ไปเช็คดูแล้ว ราคายังไม่ตก ราคาก็ยังอยู่ ไม่ห่างจากราคาที่เราซื้อมานะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปด้านหน้าของช็อปไปดีกว่า สภาพภายในรถก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมีที่นั่งคนขับ โต๊ะทานอาหาร ห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ประมาณนี้นะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าการจัดเรียงแล้วก็มุมมองเนี่ยเป็นยังไง คันนี้ราคาอยู่ที่ 90,000 นะคะ ราคาก็ หลายล้านอยู่นะคะเนี่ย ราคาไม่สูงมากก็น่าที่จะซื้อเล็กๆมาลองใช้งานดูก่อน พอเราใช้งานแล้วเรารู้สึกว่าชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ เพราะว่าการท่องเที่ยวโดยใช้มอเตอร์โฮมเนี่ยมันไม่ได้ว่าเหมาะกับทุกคนนะ เพราะมันเหมาะกับคนที่ชอบที่จะเดินทางซะมากกว่า ชอบเดินทางแล้วก็สำคัญเลย คนที่รักการขับรถยนต์ถึงที่จะเหมาะในการครอบครองรถบ้านเพื่อนๆนะ แต่การที่จะมีรถบ้านก็ไม่ใช่ว่ามาซื้อรถเลยนะ คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณมีที่เก็บรถไหมคุณมีที่จอดรถไหม แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ พิเศษเพิ่มขึ้นจากปกติ เพราะว่าปกติเราก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ2คันแล้วก็มามีรถบ้านอีก1คันนี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อนๆนะทุกวันนี้ การใช้ชีวิตเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะไม่มากก็น้อย แต่สิ่งสำคัญเลยเราก็ต้องเลือกที่จะซื้อความสุขนะ เพราะว่าเกิดมาครั้งหนึ่งก็อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขเนี่ยทำไปเลยเพื่อนๆ Happy Ending รุ่นนี้ก็น่าเล่นนี่เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มเล่นรถบ้านนะ เนี่ย รถตู้เนาะเป็นแนวรถแวนเพื่อนๆแต่ข้างในก็มีทุกอย่างนะ ข้างในก็จะมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกมีเตียงให้มีที่เก็บของให้มีห้องน้ำมี เตาแก๊สมีทุกอย่างสะดวกสบาย แต่สำหรับคนหนุ่มสาวหรือว่าคนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ยก็น่าใช้แล้วมันก็ง่ายต่อการแล้วมันสะดวก แล้วก็ง่ายต่อการเดินทางมากถ้าเป็นฟินแลนด์ก็จะเรียกว่า retki asunto auto นะ ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการเดินทางราคาก็ สมน้ำสมเนื้อเพื่อนๆ 70,000 กว่าก็คูณเข้าไปเลยนะเพื่อนนะ77293คูณ38นะ ก็จะรู้ว่าราคาที่นี่ราคาก็สูงพอสมควรแต่ราคาที่เราจ่ายไป มันก็คุ้มค่ากับที่เราได้มาเพื่อนๆคือเราไม่ต้องมาตกแต่งอะไรมากมายคือมันเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนี่ก็เป็นรถของเราเพื่อนๆนะ รถของดิวประมาณนี้ ไปไหนมาไหนก็คันนี้แหละค่ะ จะต้องดูนะว่า สภาพแล้วก็หลักกิโลเมตรแล้วก็การใช้งานคนที่ใช้งานก่อนหน้านี้ เลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาหรือเปล่า เพราะบางคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยพวกขนหมาขนแมวเนี่ยมันติดหนึบนะมันไม่ออกง่ายๆ การซื้อรถก็ต้องใจเย็นๆนี่ก็ราคาเข้าไป 130,000 100,303 ยูโร นี่คือรถใหม่เพื่อนๆรถใหม่ราคานี้ ปี 2025 น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะ เออ รถใหม่เกียร์ออโต้ แต่รถที่นิวใช้อยู่เป็นเกียร์ธรรมดา ก็น่าเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้นะ เออ คันเล็กๆราคาที่ 67,900 มันก็กระทัดรัดนะ สั้นแต่ว่ามันสูงไง มันก็จะมีให้เราเลือกสั้นสูงหรือว่าจะเอาต่ำยาว แต่จากใจจริงนะ แนะนำเลยถ้าใครจะเล่นรถคันแรกนะ รถบ้านคันแรกนะ พวกนี้น่าเล่น น่าจับจองเพราะว่าเอามาขับ ซื้อมาลองใช้ดูก่อนว่าชอบไหม ถ้าชอบก็ค่อยเปลี่ยนคันใหญ่กว่านี้เพื่อนๆไปเราจะเดินทางกันต่อเพื่อนๆนะ ไปกันนิว ยังไม่ถึงเลยใกล้ถึงแล้ว
เพื่อนๆคะนี่คือสิ่งที่คุณสามีนิวได้มานะคะ ก็คือประแจนะคะสำหรับขันหัวถังแก๊สนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราไปทำการติดตั้งถังแก๊สถังใหญ่สำหรับใช้ในยุโรปเนี่ย เราได้หัวขันแก๊สตัวนี้มาแต่มันหายเพื่อนๆ ก็เลยมีความจำเป็นต้องมาซื้อใหม่นะคะ แวะมาซื้อซึ่งเป็นทางผ่าน เนื่องจากว่าถังแก๊สเนี่ยมันไม่สามารถใช้ประแจที่เป็นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมได้นะคะ มันก็จะเกิดอันตรายถ้าหากว่าเราใช้เหล็กหรือว่าอลูมิเนียมขันคอแก๊สแล้วเกิดเปลวไฟขึ้นมาเนี่ยก็จะระเบิดได้เพื่อนๆนะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะกับตัวถังแก๊สคือพลาสติก โอเค เราก็จะเดินทางต่อนะคะ เราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาตินะคะ ที่มีชื่อว่าฮาเตีย หลังจากนั้นเราก็จะขับรถนะคะ จากอุทยานแห่งชาติเนี่ยเพื่อไปที่แคมปิ้งนะคะ ค้างหนึ่งคืน รุ่งเช้าเราก็จะออกรอบเล่นกอล์ฟ อย่างไรแล้วก็ช่วยติดตามนะคะ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนิวนะคะ NiuFinland ค่ะ